สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อมาห่อข้าวต้มใบกระพ้อกันดีกว่านะคะ เมื่อคลิปที่แล้วทำเอ่อผัด ผัด ข้าวเหนียวให้ดูนะคะ เพื่อที่จะนำมาห่อ ในใบกระพ้อนะคะ นี่คือใบกระพ้อนะคะ ทุกคนใบกระพ้อเขาใช้มาห่อข้าวต้ม จะอยู่เป็นช่อๆแบบนี้นะคะ จะขึ้นตามป่านะคะ อันนี้จะไปหาเอามานะคะ นี่ของเพื่อนให้มา ช่อหนึ่งก็จะมีประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเส้นค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำใบกระพ้อเนี่ยค่ะ มาตัดมาฉีกออกเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ฉีกออกเป็นก้านๆแล้วเราก็นำกรรไกรมาตัดตรงปลายออกนะคะ ปลายที่มันจะไม่สวยอยู่จะไม่เท่ากันดูไม่สวยนะคะ เราก็ <coughs> มาตัดออกนะคะ พอมาตัดออกเสร็จแล้วเราก็คลี่ออกมาค่ะ คลี่ใบกระพ้อออกมาเป็นแบบนี้ คลี่แล้วก็ใช้ม้วนมาในในนิ้วนะคะ ใช้นิ้วสามนิ้วก็ได้หรือสองนิ้วแล้วแต่นะคะ นิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนาง เนี่ยค่ะ ม้วนให้เป็น เนี่ยเป็นรูปแบบนี้แล้วก็ปล่อยออกแล้วก็มันก็จะคลายออกนะคะ จากนั้นเราก็ เราก็นำมาพับเป็นกลวยแบบนี้ค่ะทุกคน พับเป็นกลวยให้ให้ให้แหลมๆนะคะ แล้วก็นำข้าวเหนียวใส่ลงไป ข้าวเหนียวที่เราผัดไว้แล้วก็พอเย็นตัวลงก็ จะเป็นก้อนดีนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ ให้เต็มแต่ไม่ถึงกับล้นนะคะ เพราะว่าถ้าล้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะจะทำเป็นลูกยากนะคะ เราก็ทำกลวยเสร็จแล้วใช้นิ้ว นิ้วโป้งนะคะ กดทับเอาไว้แล้วก็พับ ใช้มือขวานะคะ พับแล้วก็ใช้นิ้วโป้งดันเอาไว้นะคะ ดันเพื่อที่จะให้ ส่วนเกินมันออกมาแล้วเราก็นำมาพับต่อนะคะ แล้วเราก็พับตลบมา พับไปพับมาสองสามรอบนะคะ ได้รอบที่สามนะคะ เราก็พลิกกลับนะคะ แล้วนำใบกระพ้อเนี้ยมาม้วนนะคะ ต้องหัดทำนะคะ ถ้าว่าทำแรกๆนี้ มันก็อาจจะไม่เหมาะมือนะคะ พอม้วนมาเสร็จแล้วก็ เราก็ดึงเลย เราก็ดึงให้แน่นไม่ถึงกับแน่นมากนะคะ แน่นมากเดี๋ยวใบกระพ้อจะแตกนะ แล้วข้าวเหนียวก็จะออกมาจากนั้นเราก็ม้วนตลบเพื่อมัด เพื่อมัดไอ้ตรงที่เป็นรูตรงนี้ค่ะ มัดปิดเอาไว้ เพราะว่าเวลาเราไปต้มเนี่ยข้าวเหนียวมันจะได้ไม่ออกมานะคะ มัดแล้วเราก็จะได้แบบนี้ ลูกขนาดนี้เดี๋ยวนี้สามลูกยี่สิบบาท อันนี้เราก็ทำเอง เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ นี่ก็คืออันนี้ค่ะ เราใช้นิ้วโป้งสองอันนะคะ พับเข้ามาจับตรงปลายนะคะ เนี่ย แล้วก็ทำให้เป็นกลวยแบบนี้ แล้วใช้นิ้วโป้งกดไว้ มือขวาเราก็หยิบข้าวเหนียวมา ใช้นิ้วโป้งกดเข้าไปนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ว่ากดแรงเดี๋ยวใบกระเพาะจะแตกนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก็พับลงมา ใช้นิ้วโป้งกด แล้วก็ออกแรงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวเหนียวส่วนเกินนี้มันออกมา แล้วก็จะได้เป็นลูกสวยนะคะ แล้วก็ตลบมาอีกรอบหนึ่งนะคะ พอตลบมาอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งข้างขวานะคะ ม้วนตลบกลับมาแบบนี้นะคะ มันจะได้แบบนี้แล้วเราก็ดึง เหมือนเราสานตะกร้านะคะ เราก็ดึงกลับมานะคะ เราก็ดึงกลับมาให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างพอดีเลย เนี่ยค่ะ ดึงมาอย่างนี้ แล้วเราก็ผูก ผูกก็จะได้ลูกประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยจะได้ข้าวต้มออกมาเป็นแบบนี้ ใบกระเพาะก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ คะเคล้ากันไปนะคะ เนี่ยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าต้องหัดทำนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่จะทำสวย อันนี้ก็พอไปวัดไปวาได้ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็มาห่อข้าวต้มมัด <coughs> ข้าวต้มมัดด้วย ข้าวต้มมัดนี้เราก็จะตัดใบตองมานะคะ หรือว่าใครที่ซื้อใบตองมาจากตลาดก็คือต้องนำมาลนไฟหรือว่าเอาใส่ในกระทะก็ได้ค่ะ ให้มันเพื่อให้มันนิ่มนั่นเอง แต่นี้ดิฉันตัดมาแล้วก็ไปตากแดดไว้แล้วก็มาฉีก ทำให้ใบตองมันจะนิ่มนะคะ แล้วเราก็มาตัดหัวตัดท้ายตัดท้ายนะคะ เพื่อว่าที่เราจะให้พอดีกับห่อข้าวต้มห่อกล้วยของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวเหนียวนะคะ มาใส่ไว้ตรงกลาง แล้วก็กดกดกดไล่ กดไล่ให้ให้พอมิดกล้วยนะคะ ถ้ากล้วยใครลูกใหญ่ก็คือว่าต้องทำยาวหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือกล้วยลูกเล็กนะคะ เราผ่าครึ่ง เสร็จแล้วเราก็ตลบ ตลบหัวท้าย ตลบด้านข้างเข้ามานะคะ ให้ปิดให้ห่อให้มิดนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ ทำมาเป็นพับครึ่งนะคะ ใช้นิ้วใช้นิ้วกดลงไปตรงนี้ตรงด้านข้างนะคะ แล้วม้วน เพื่อว่าที่จะให้ข้าวต้มเราแน่นนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดตรง ปลายนะคะ เนี่ยค่ะ กดตรงปลายเพื่อให้เป็นจีบๆนะคะ แล้วเราก็พับตลบกลับมา แค่นี้เอง ข้าว ข้าวต้มมัดนี้จะห่อง่ายกว่านะคะ อันนี้ดิฉันห่อไปล่วงหน้าบ้างแล้วนะคะ พอดีแบตหมดนะคะ รอชาร์จแบตก็เลยห่อล่วงหน้าไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะนำไปวัดนะคะ นำไป เอ่อ เขาเรียกมีพิธีรับเปรตเดือนสิบนะคะ ผู้ที่ตายไปแล้วเกิดมาเป็นเปรตเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่า ใครบ้างที่เกิดมาเป็นเปรตนะคะ เราก็ไม่รู้จะเกิดมาเป็นอะไรนะคะ อันนี้ก็คือว่าจะเป็นประเพณีที่สืบสานกันมา ยาวนานนะคะ ในทางปากใต้นะคะ ที่อื่นเขาจะเรียกประเพณีอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ทางปากใต้เนี่ยเขาก็จะเรียก รับเปรตนะคะ ช่วงนี้แล้วนับไปอีกสิบห้าวันก็จะมีส่งเปรต เปลี่ยนใบตองค่ะ พอดี ใบตองขาด <laughs> ดึงแรงไปหน่อย ก็เสร็จแล้วเราก็ กด แล้วก็ม้วนเข้ามานะคะ แล้วก็จับตรงปลาย กดเพื่อให้อยู่ อยู่ได้เป็นลูกสวยงามนะคะ <coughs> แล้วเราก็นำมาประกบกัน คนที่เขาทำขายทำเป็นอาชีพนี้ โอ้โห เขาทำเก่งทำสวยก็ต้องทำทุกวัน อันนี้ก็คือปีหนึ่งทำครั้งหรือสองครั้ง แต่ดิฉันก็ห่างหายไปนานนะคะ ตอนสมัยเด็กๆก็เคยช่วยแม่ทำนะคะ นี้เราใช้เชือกของใบกระพ้อนะคะ ใครจะทำกับตอกก็ได้นะคะ แต่ดิฉันทำตอกไม่เป็นค่ะ ก็เลยใช้ใบกระพ้อเนี่ยค่ะ ที่เรามาทำข้าวต้มเนี่ยค่ะ เราก็มัด มัดวนๆไปนะคะ แล้วก็สอดเข้ามา แบบนี้ก็อยู่แล้วค่ะ ก็จะได้ข้าวต้มมัดนะคะ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็โอเคค่ะ นี่พอไปวัดไปวาได้ <laughs> จากนั้นเราก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ในหม้อ เราก็เตรียมหม้อเลย เสร็จแล้วเราก็นำใบกระพ้อ <coughs> เราก็นำมาเรียง เอ้ย นำข้าวต้มเนี่ยค่ะ ที่เรา ทำเอาไว้เนี่ยค่ะ มาตัดหางนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราทำเอาไว้เรามาตัดหางออกเพราะมันยาวเกินไปนะคะ ตัดให้สั้นแบบนี้นะคะ <coughs> ตัดวางไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้ส่วนหางนะคะ ส่วนหางของใบกระพ้อของข้าวต้มเนี่ยค่ะ ใส่มารองก้นหม้อนะคะ เพื่อว่าบางทีก็ กันหม้อไหม้นะคะ วันนี้ก็ทำได้สามสิบลูก แล้วก็มีข้าวต้มกล้วย พอดีญาติให้กล้วยมาหนึ่งหวีนะคะ ก็เลยทำ ทำไปทำบุญด้วย แล้วก็ ทำไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็นานทีปีครั้งนะคะ เขาก็ท่านก็อายุมากแล้วนะคะ อายุเก้าสิบสี่ จะได้กินข้าวต้มลูกหลานอีกสักกี่วันก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เราก็ตัดใส่ไปเลย อันนี้จะเวถ้าสมมติว่าใครใช้เตาถ่านต้มนะคะ หรือว่าเตาแก๊สบางทีเรามัวแต่ทำงานเพลินนะคะ กัน หม้อไหม้ได้นะคะ ตัดใส่ลงไปเลย สมัยก่อนก็จะดูคึกคัก แต่ตอนนี้ก็รุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็เสียไปหมดแล้ว ก็จะมีแต่รุ่นลูกหลานรุ่นหลังๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ต้องทำต้องทำไปวัดตามประเพณีนะคะ อ่าใส่ประมาณนี้ก็พอนะคะ จากนั้นเราก็นำข้าวต้มมัดเรียงลงไปนะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมาเติม ใส่ข้าวต้มมัดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวต้มใบกระพ้อลงไป ก็ใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเตาบ้านใครจะร้อนมากร้อนน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าร้อนเร็วก็ความร้อนพอดีก็จะสุกเร็วนะคะ ถ้าว่าความร้อนไม่ถึงก็จะสุกช้าหน่อย บางคนต้มเตาถ่านต้องต้มเป็นหลายชั่วโมงเลย แต่นี้ก็ต้มเตาไฟฟ้าก็จะต้มแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเหลือนำไปวัด นำแจกญาติ แล้วก็เราก็นำมาเก็บไว้ในตู้เย็นได้ ทานกับกาแฟก็อร่อยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใช้ใบตองที่เราที่เรานำมาทำข้าวต้มเนี้ยเหลือเราก็ปิดเอาไว้เพื่ออบความร้อนนะคะ ใส่น้ำลงไปก็ประมาณสักหนึ่งลิตร ใส่น้ำหนึ่งลิตรก็พอนะคะแล้วเราก็นำไปตั้งเตาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะก็คือไม่ยากนะคะ อันนี้จะ นี่ทำให้ดู มีลูกเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ตามแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ใบกระพ้อที่เราได้มานะคะ บางยอดก็จะเป็นลูกใหญ่ บางยอดก็ลูกเล็กนะคะ บางยอดก็โอ๊ยห่อดีดีสวยนะคะ บางห่อก็ห่อไม่สวย นี่อยู่ที่คนห่อนะ <laughs> เอ่อ อันนี้ก็คือทำบุญเดือนสิบนะคะ เอ่อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำบุญเผื่อนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปนำน้ำมาเติมสักหนึ่งลิตร แล้วก็นำไปต้มเลยค่ะ ใช้เวลาต้มก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หรือว่าถ้าไม่ชัวร์ก็คือนำมาแกะออกดูได้ชิมดูได้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปต้มข้าวต้มก่อนนะคะ อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ